อืม
นี่
บ้านเขาเจ้า
เออ
โชว์ความบุ
เขาจะโยนแล้วครับ โยนเขา
กินให้สนุกความทุกข์ให้เป็นของเจ้าบ้านใช่ใช่
โอ้มื้อนี้เฮ็ดหยังครับมื้อนี้
ได้รับหน้าที่เป็นก้อยหอยครับ
ก้อยหอย โอ้
โอ้ครัวร้านตามเพียกเปิดเป็น
โอ้ บ่หอยบ่ซอยเล่นบ่ครับ
กินเป็นหัวเลยครับ
ฮะ
อัดคอ
เลือดเอา ใส่พริกลงไปครับเรียบร้อย คลิปนี้คลิปเดินครับเดินคลิปเดินคลิปไปเรื่อยๆครับคลิปเดินนะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยสไลด์แซ่บไลด์ครับ ผงนัว
นี่ครับสูตรซอย
สามเปียงครับ
นี่
บ้านเขาเจ้า
เออ
โชว์ความบุ
นี่เป็นไงครับนี่มันจิ้มใส่หัวดุกดิก โอ้โหนี่สูตร เซฟ
กินก็กินกันเป็นหัวเลย นี่ใส่หอมรวมเสร็จเรียบร้อยเลย ไป เดี๋ยวสิเค็ม
อันนี้ไปแล่นว่าคุณพูดเลย แล่นนี่ไหน
นัวละ
บ่แม่นรายการไหม ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีรายการ
ยังหมดผม ยังจางเลย
อืม
ผู้ไทยแล้วความถูกตากันเลยจะไม่บอกอะไรเลย เนี่ยควรยิบจะได้ยิบคนนี้
ผสมครับ
เออโหคือมันย้อนย้อนถึง
เริ่มแบบหน้าหนักคนเลยผสม
ฮะ
ผสมผสม
นั่งหลับครับ
อืม อืมพอดีแล้ว
โอ้เป็นอะไรกัน
บอบอบอย้อนบ่ครับ บอย้อนเขาคือยังย้อนเขาไหม
มันสิบ่ได้กิน
อืม
เอาหัวเบิร์ดครับ
พ่อวะ
ต้อง
โอ้โห
มันต้องเปรี้ยวเนี่ย
อืม
มันต้องออกเปรี้ยว
อืม อืม เดี๋ยวครับเขาจะโยนแล้วครับ โยนเขา
เอาพอดีได้เนาะ
อืม
เอาเลยอย่าเห็นเรือของเพิ่นให้เพิ่นตำไม้ก็ได้
กินให้มันกินหอยได้ป่ะ
อืม กินให้สนุกความทุกข์ให้เป็นของเจ้าบ้านใช่ใช่
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ใส่หอมแซ่บ
คนมักซอย
ขาซอยขาซอย
อืม
อืม ซอยไปก็ได้ละ เอา
ขึ้นแล้วมองทำไม เพื่อน
คนดัง
แลนกับแม่ทุกมือจะขึ้นวะ ที่กินดีป่ะ
อืม เดี๋ยวชิมชิม
เอาแบบไม่ต้องไม่ต้องซอยเออ
พริกได้ใส่หรอวะ
เออ
พริกป่นไหม
คนก็ใส่แล้วแต่ใส่บ่หลาย ลองชิมมันก่อน
เอาไปสุดเหรอ อืม
อืม
Oh my god! Wow!
ตามสูตรตามสูตร มันต้องแบบนี้แหละ แบบนี้มันจะพูด ได้ครับมันจะคือวะ